สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเกือบจะ8 โมงเวลาเดิมของเอี้ยงนะคะ ก็ลงมาจะค่ะ จะเดินไปลง ขึ้นรถนะคะ แต่วันนี้จะมีคนไปส่งที่สถานีอีกสถานีหนึ่งค่ะ ซึ่งไม่ใช่สถานีที่เอี้ยงไปทุกวันนะคะ ข้ามไปอีกหน่อยนึงนะคะ นู่นนะคะ อากาศดีมากนะคะ เมื่อวานว่าอากาศดีแล้ว วันนี้ยิ่งดีกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ต้น กอยหวูนี่นะคะ ก็สวยเต็มที่แล้วนะคะ ใบเขายอดอ่อนนี่นำมาต้มกินเป็นชาได้นะคะ ย่างเคยอ่านเจอนะคะ ในอินเทอร์เน็ตก็เขียนบอกไว้นะคะ ต้นนี้ไม่รู้นะคะ ไม่มีประโยชน์หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่มีนะคะ ต้นพวกนี้นะคะ จะเป็นดอกสีส้มๆนะคะ เดี๋ยวคอยดูนะคะ ค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็อยู่ที่สถานีโปติรานะคะ ตอนนี้ต้นไม้ก็จะเป็นอย่างนี้กันหมดแล้วนะ จักรยานก็จะเยอะมากนะคะ ให้เช่า แล้วก็ปั่น ไปนี้นะคะ เห็นไหมคะ ทุกที่ก็จะมีแต่ความเขียวขจีเลยนะคะ เราเข้าไปในสถานีเดียวกันนะคะ ไปดูนะคะว่า อีกกี่นาทีรถจะมา โอ้อีกสัก3 นาทีค่ะ เหลือเฟือ เลิกเรียนแล้วนะคะ ก็คือกินข้าวเสร็จเราก็กลับบ้านกันเลยนะคะ คือไม่ขึ้นไปกินข้าวก่อนนะคะเพราะมันหิวข้าว เสร็จแล้วเราก็เลยกลับบ้านนะคะ นี่มาคอยรถรางนะคะ เราจะไปเดินในเมืองกันนะคะ ไปดูคอมพิวเตอร์นะคะโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์ค่ะ ว่าราคามันพอจะแบบผ่อนไหวหรือเปล่านะคะ นี่ความอยากมันไม่เข้าใครออกใครจริงๆนะคะ ตอนนี้
มันจำเป็น
จำเป็นนะคะ ที่นี่คือ ไม่มีสมุดหนังสือให้เรียนนะคะ โรงเรียนใหญ่ขนาดไหนก็ช่างแต่เขาจะ เหมือนมาเรียนนี่คือไม่มีอะไรแค่พายกระเป๋าแบบสวยๆมาก็ได้นะคะเท่าที่เห็นทุกวันนี้นี่ นะคะ โอ้ยร่มเย็นมากเลยนะคะนี่เราก็ลงจากรถรางแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะเข้าไปในเมืองหรือเปล่าคะใช่แล้วค่ะ แต่ว่ากำลังจะข้ามถนนนะคะ ข้ามถนนรถรางมา
ลินามากิลินามากิ
แล้วนะคะ สีนี้สวยนะคะน่ารักค่ะสีชมพู
ก็ใช่ไงลินามากิ
ค่ะ แล้วเราก็เดินขึ้นไปแล้วนะคะ ข้างบนนี้แหละค่ะ ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ แต่นี้ก็เพิ่งได้เดินมาเดินนะคะ แต่มันเป็นที่เชื่อมกันหมดนะคะ เดินไปถึงก็ไปถึงตรง
ไอซาเนียมิ
ออกใกล้สเนียมิ
เดี๋ยว
เป็นเมโทรของไปไหนคะนี่ไม่ค่อยแน่ใจนะคะเอาเมโทรไป ป้ายไหนไม่รู้นะคะ ไปที่สถานีที่
อันนี้เป็นเฮลซิงกิเมโทรเฮลซิงกิ
อ๋อเป็นเมโทรเฮลซิงกิค่ะ
เฮลซิงกิยูริออฟฟิศ
อ๋อใช่ค่ะเป็น
นี่ไงเฮลซิงกิยูริออฟฟิศ
ได้ยินแต่ชื่อนะคะเพิ่งเห็นนะคะ
อ๋อก็นั่นไงป้าย
อ๋อนี่นะคะ
เออ แหมเด้อ
เอาวันดีไหนนี่ค่ะ
เอา
บรรยากาศที่นี่ก็
ร้านนี้เจ๊งแล้ว
สวยดีนะคะ
ร้านนี้เจ๊งแล้ว
เพื่อนบอกว่าร้านนี้เจ๊งแล้วค่ะ ไปเช่าเลยค่ะ ไปเลยค่ะ เช่าเลยค่ะ เพื่อนทำเป็นร้านนวดค่ะ จะได้ไปมาสะดวก นี่นะคะ บรรยากาศร้านนี้ก็โอเคนะคะ อยู่กลางเมืองเลยนะคะนี่ ค่ะ ระหว่างที่เพื่อนกำลังมองดูร้านอยู่นะคะเอี้ยงก็จะถ่ายให้ดูนะคะว่า
ใช่ชื่อข้างในเลยรู้จักแต่ตอนนี้คือเจ๊งรื้อของข้างในออกหมดแล้ว
นี่ค่ะ ขึ้นมาข้างบนแล้วก็จะประมาณนี้เลยนะคะ
เออ
นี่เลยนะคะ
เจ๊งตอนไหนวะ
เพื่อนก็อยากรู้นะคะว่าร้านเขาเจ๊งตอนไหนนี่
เป็นไงล่ะ
ค่ะ เราอยู่ร้านนอร์มอค่ะออกมาจากร้านนอร์มอแล้วจะถ่ายตรงนี้ดูค่ะหน้าเดินไปตรงนี้แหละค่ะ ตรงนี้คือ
ไปเข้าห้องน้ำก่อนเถอะอยากเข้าห้องน้ำ
จ้า ไปนะเข้าไปทางน้ำแล้วค่ะเพื่อนเราจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะคะคนเยอะบ้างเลยนะคะ
จำได้ยังว่าอยู่ตรงไหน
ต้องเดินบ่อยๆนะ
ก็นั่นถนนรถรางอันนั้นก็โบสถ์เขา
เมื่อกี้เห็นรถรางอยู่นะคะ
ก็ใช่ก็นี่ถนน
ค่ะเพื่อนบอกว่าถ่ายดอกไม้ด้วยนะคะแต่ก็สวยนะคะดอกไม้ปลอมนี้เราเข้าไปข้างในกันดีกว่าค่ะจะไปเข้าห้องน้ำนะคะเพื่อน ค่ะระหว่างที่คอยเพื่อนเข้าห้องน้ำเนี่ยนะคะเพราะยังเข้าห้องน้ำเพิ่งเสร็จเหมือนกันนะคะก็เลยออกมายืนคอยข้างนอกนะคะ ก็มาเจอนี่ค่ะเพื่อนบอกว่า ฝั่งนี้มั้งคะเป็นร้านอาหารไทย นี่น่าจะเป็นตรงนี้แหละค่ะ ข้างหน้านู่นแหละค่ะแต่ว่ายังไม่ได้เดินหรือว่าจะเดินไปถ่ายดูดีคะ จะลองมาดูนะคะ ก็มีพื้นที่อยู่ประมาณนี้ค่ะในห้างนี้แต่ก็อาจจะเล็ก หนึ่งนิดหน่อยมั้งคะ น่าจะใช่แหละค่ะเป็นร้านอาหารไทยนะคะเห็นเพื่อนบอกอยู่ มันเป็นร้านขายอะไรก็ไม่รู้นะคะ ค่ะ
ไปเร็วไปยืน
มาเดินลงมาข้างล่างก็ไม่ได้เทศกาลนะคะคือแต่เขาเป็นซุ้มเหมือนบ้านเราเลยนะคะ นี่แหละค่ะ
เร็ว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 
สวยมากเลยนะคะ
เร็ว
ค่ะ
นี่เป็นตึกแกรมเก่าแล้วก็เป็นสถานที่แพงมากในเฮลซิงกิที่จะเป็น Kämp Hotel แล้วก็มี Kämp Gallery ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกเสื้อผ้าพวกอะไรอยู่ข้างในของแบรนด์เนม แล้วก็ที่สำคัญถนนสายนี้พี่กงยูมาถ่ายหนังที่นี่
เรื่องอะไรเขาจำไม่ได้แต่มันมีอยู่เรื่องหนึ่งจริง
มีเรื่องนึงแหละจำชื่อเรื่องไม่ได้รักเรานิรันดร์ฟันแล้วทิ้งอะไรประมาณ
ที่ออกแนวแบบ ค่ะแล้วค่ะเดินมาเราก็จะเห็นป้ายเขาเขียนว่าสต็อกมาเลยนะคะติดไว้ตรงผนังตึกเลยนะคะ บรรยากาศตอนนี้ต่างกับหน้าหนาวมากไหมคะหน้าหนาวนี่ไปไหนก็มืดครึ้มหมดเลยนะคะแต่พอหน้าร้อนนี้นี่นะคะผู้คนก็จะเดินกันมาขวักไขว่เลยนะคะ แล้วการแต่งกายก็จะแบบ ชวนให้ดู
ชิ ว
แตกต่างจากหน้าหนาวมากเลยนะคะนี่มีใส่ เสื้อใส่กระโปรงอย่างนี้นะคะค่ะพอดูเดินดูของเสร็จแล้วนะคะเริ่มเหนื่อยค่ะ
เหนื่อยอยากนอน
แล้วเราก็จะกลับไปนอนนะคะทีนี้ <laughs> กลับไปเนี่ยก็อยากจะถึงบ้านก็พอดีแล้วค่ะ เพราะวันนี้ไม่ได้ออกมาตลาดแล้วค่ะมีเวลานอนได้ค่ะเหมือนเมื่อวานค่ะ จัดไปค่ะเอี้ยงเดี๋ยวจะไปนอนแล้วค่ะสักพักหนึ่งก่อน เดินไปขึ้นรถไฟนะคะรถเมโทรนะคะค่ะแล้วตอนนี้เอี้ยงก็กำลังจะทำผัดมาม่าเป็นอาหารเย็นให้แกนะคะส่วนของเอี้ยงก็เหมือนเดิมค่ะเป็นต้มมาม่าเพราะว่า มาม่าตัวนี้ใช่ไหมคะเอี้ยงดูแล้วมันหมดอายุ หมดอายุเดือนไหนเนาะยังเห็นอยู่นะคะแวบๆหมดอายุเดือนนี้แล้วค่ะ ต้องกินนะคะเดี๋ยวค่อยไปดูมาใหม่เพราะว่าเอี้ยงเห็นมีหลายแบบอยู่ เขาอร่อยดีนะเขามาม่าของเกาหลีเวียดนามเขาก็พัฒนาเหมือนกันนะคะนี่ ตอนนี้เอี้ยงก็กำลังผัด เนื้อไก่แล้วค่ะแกชอบไก่ แล้วก็ใส่ถ้าจะเป็นใส่พริกมั้งคะหรือว่าน้ำผึ้งก็ไม่แน่ใจแต่ เรียกว่าเป็นไก่นั่นแหละค่ะ ของเอี้ยงก็จะ ต้มมาม่าใส่ เห็ด เห็ดผึ้งขาเหลืองค่ะเห็ดผึ้งขาลายนะคะ ที่ออกดำๆนะคะ นั่นแหละค่ะอร่อยเอี้ยงลืมแช่เห็ดไอ้ เห็ดแห้งๆนะคะเมื่อเช้านี้ก็เลยอ่ะเอานี่ก่อนก็ดีแล้วเอี้ยงก็ลวกมาม่านะคะ แต่เอี้ยงจะทำต้มมาม่าของเอี้ยงก่อนนะคะเพราะมันใช้เวลานานกว่าผัดมาม่าค่ะ ผัดมาม่านี่เอี้ยงก็เลยลวกเส้นไว้คอยก่อนนะคะ แล้วก็ผัดทีหลัง คือต้องทำไปทีละอย่างแต่เอี้ยงจะเลือกของทำของเอี้ยงก่อนนะคะ ค่ะ แล้วเอี้ยงก็ใส่เห็ดผึ้งหวานขาลายลงไปแล้วนะคะ น้ำยังไม่ร้อนหรอกค่ะ ตอนนี้เอี้ยงเหลืออยู่แค่นี้นะคะ สุดท้ายแล้วนะคะนี่อยู่แค่ครึ่งถุงนี้ ต้องกินแบบประหยัดหน่อยนะคะ แต่มันก็อร่อยนะคะ ใครไม่กินไม่รู้หรอกนะคะ นี่ ยังไม่เคยได้ทำแกงนะคะ ยังมาใส่ผัดอย่างนี้อร่อยกว่าต้มแกงเยอะเลยนะคะ ค่ะ แล้วเอี้ยงก็ใส่เส้นมาม่าลงไปในหม้อไปต้มไว้แล้วนะคะ เอี้ยงใส่ตอนที่น้ำยังไม่ร้อนค่ะ น้ำก็เพิ่งจะเดือดนี่แหละค่ะ แล้วเอี้ยงก็จะใส่อันนี้ด้วยนะคะ พริกค่ะ เพื่อนบอกว่าพริกนี้ไม่เผ็ดอร่อยนะคะ ออกหวานๆเอี้ยงก็จะใส่ไปในมาม่าด้วยนะคะ ก็จะใส่ให้แกครึ่งนึงของเอี้ยงเอาเยอะหน่อยนึง นี่นะคะลักษณะพริกมันก็เป็นเหมือนพริกหยวกนะคะ แต่ว่าเพื่อนบอกว่ามันไม่เผ็ดเลยนะคะเข้าไปคือหวานเลยนะคะเอี้ยงก็เชื่อนะคะว่า อันไหนที่อร่อยเขาจะเอามาให้กันกินดูนะคะแล้วก็มาวางเหมือนป้ายยาเรานะคะ ค่ะ แล้วนี่นะคะเอี้ยงใส่ทุกอย่างลงไปหมดแล้วนะคะอ๋อ ยังเหลือไก่อยู่นะคะเอี้ยงใส่ พริกลงไปแล้ว แล้วก็เครื่องปรุงของเขาลงไปแล้วค่ะ สีสันก็จัดจ้านเลยนะคะ นี่เหลือแค่เติมไก่ลงไปอย่างเดียวก็เสร็จแล้วนะคะ ค่ะเอี้ยงก็ใส่ไก่ลงไปแล้วนะคะ ก็ตอนนี้เอี้ยงก็จะแค่ ยกหม้อลงแล้วก็ผัดมาม่าแทนนะคะ ตอนนี้ก็คือหิวมากแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ แล้วตอนนี้เอี้ยงก็ผัดมาม่าแล้วนะคะเพราะเริ่มหิวแล้วจะลีลาลิ้นมากก็ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวนะคะพริกลงไปแล้วก็ผักแช่แข็งที่ให้แกซื้อมาไว้เมื่อเช้านะคะ มันก็ สีสวยนะคะยังไม่ได้เติมเครื่องปรุงลงไปนะคะเนี่ยยังเอาผักลงไปก่อน เราก็จะใส่ไข่ลงไปด้วยอ้าวยังลืมนี่ค่ะ ยังมาตีไข่ใส่ก่อนนะคะเนี่ยนี่แหละค่ะผัดมาม่าของแกนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ออกจากเตาร้อนๆเลยค่ะนี่ เอามาวางไว้บนโต๊ะเลยนะคะ แล้วเอ็งก็จะเหลือแค่มาม่าของเอ็งนะคะ ไปนี้อืดได้ที่แล้วค่ะ ค่ะ แล้วตอนนี้ก็เป็นเวลา 6:30แล้วนะคะ เอี้ยงออกมาที่ห้างใกล้บ้านค่ะเอี้ยงมาซื้อของบางอย่างไปทำพาย เอี้ยงก็เลยได้เดินทางมาเดินทางเส้นนี้นะคะเพราะเส้นก่อนหน้านั้นก็เดินบ่อยแล้ว เส้นที่บอกว่าไอ้นี่ นี่แหละค่ะเอี้ยงจะพามาดูต้นนี้ที่เขาจะมีดอกนะคะไม่ใช่ต้นนู้นค่ะ นู่นค่ะที่เขาจะมีดอกบานๆที่สุดนะคะแต่น่าจะยังไม่ออกนะคะ น่าจะคอยอีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งมั้งคะค่ะเอ็งก็เดินมาถึงแล้วนะคะเมื่อกี้เอ็งก็เดินได้ไปทั่วนะคะ แต่ก็เดินมาถึงนะคะเขาน่าจะมีการเลือกอะไรสักอย่างนะคะ ของยุโรปนี่นะคะเอานี่ออกมาแล้วนะคะยังไม่รู้หรอกค่ะ ยังรู้เขาจะมีการเลือกตั้งเร็วๆนี้แหละค่ะแล้วค่ะเอ็งมาซื้อตัวนี้นะคะแล้วก็ตัวนี้ค่ะ เดินตามหาตั้งนานนะคะ มีสองแบบนะคะ อันนี้แบบ เขาหั่นเป็นชิ้นๆแล้วอันนี้แบบเป็นครึ่งลูกนะคะ แต่ว่า อันข้าวโพดนี่เป็นของแถมนะคะ มาเจอก็เลยเอาไปนะคะ ไปเลยค่ะ ไปจ่ายเงินดีกว่าค่ะ ได้ละ จะได้ทำขนมซื้อของเสร็จแล้วนะคะ ออกมาแล้วก็เลยมองขึ้นไปบนฟ้า เห็นพระจันทร์นะคะ นู่นเห็นไหมคะ สีขาวๆอยู่ไกลนู่นนะคะ พระจันทร์ก็ขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ทำงานนะคะ เพราะว่ายังมีแสงพระอาทิตย์อยู่ เหมือนเขาจะออกดอกไหมคะ ไม่ค่ะ เพิ่งติดใบเอง เอ็งจะเดินไปอีก ตอนกลับเอ็งจะเดินไปอีกทางหนึ่งนะคะ เราไปกันดีกว่าค่ะ เอ็งเสียเวลา อันนี้มานานแล้วไปทำขนมกันดีกว่า ไปนะคะ ตรงนี้เป็นโบสถ์แล้วก็เป็นโรงเรียนด้วยล่ะค่ะ นี่แหละค่ะ เข้าไปสวย สวยนะคะ ตอนนี้ทำไมไม่ออกดอกก็ไม่รู้นะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ไปกันเถอะค่ะ ค่ะ ยังก็เดินมาถึงนี่ใช่ไหมคะ โรงเรียนตรงนั้นใช่ไหมแล้วยังก็เดินลัดเลาะขึ้นมาบนป่านี้ค่ะ ที่บอกว่าป่าใกล้ใกล้บ้านมาก เห็นไหมคะ ตอนนี้ ต้นไม้ขึ้นแล้วนะคะ สวยมากเลยนะคะ ยังพามาดูนี่เฉยๆว่าบลูเบอร์รี่นี่เขาอันนั้นหรือยัง โอ้ยใครจะมาซื้อไอติมนะคะนี่บลูเบอร์รี่นี่นะคะอ้ายค่ะ เห็นไหมคะบลูเบอร์รี่เขาป่านี้ก็เหมือนเขาจะได้กินแต่เขาไม่ได้นะคะ แต่คือเหมือนเขาติดดอกแล้วนะคะ ติดลูกแล้วนะคะนี่ โอ้ย Amazing นะคะนี่ จุ่มเลยนะคะเพราะเดือนประมาณเดือนกรกฎาก็เก็บได้แล้วค่ะโอ้ยตื่นเต้นนะคะนี่ ถ้าเอ็มไม่มาดูเอ็มไม่รู้เลยค่ะว่าบลูเบอร์รี่เขาเริ่มไอ้นี่แล้วด้วย ไปดูกันต่อไปดีกว่าค่ะว่า ออกเยอะหรือยังโอ้ป่านนี้แต่เชื่อไหมคะ ไม่เคยได้เก็บนะคะ แต่เขาจะติดลูกอย่างนี้คือ เหมือนเริ่มติดก่อนจริงๆนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ใช่ค่ะ มองไปก็เห็นเลยค่ะ ลูกสีแดงอ่อนๆอย่างนี้นี่อุ้ยดีใจค่ะ ไปค่ะ เรากลับบ้านกันดีกว่ารู้แล้วค่ะว่าเขากำลังจะเริ่มออกนะคะค่ะแล้วนี่ก็คือยังเพิ่งทำพายลูกพลัมเสร็จเมื่อกี้นี่เองนะคะ แล้วก็เอาเข้าอบนี่ก็คือเอาออกมาแล้วนะคะ หน้าเขาจะเป็นนิ่มๆนะคะจะรอให้เขาเย็นตัวก่อนแล้วเอี้ยงก็จะเอาเข้าไปในตู้เย็นนะคะมันต้องเก็บในตู้เย็นเลยนะคะ เพราะว่ามันส่วนผสมมันมีไข่อยู่ด้วยนะคะ ตรงข้างหน้ามันที่เห็นเป็นนิ่มๆอย่างนี้นะคะ อร่อยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มากินกันกับเอี้ยงนะคะ บ๊ายบายค่ะ